ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สนับสนุนรายการโดย K อ้อมสตูดิโอสนใจกระเป๋าและขนมเชิญสั่งซื้อได้ที่โทรศัพท์ 091-853-4455 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม 2565 มานำเสนอครับ อาถรรพ์รัฐธรรมนูญ บอกแล้วว่าวันนี้เลือดสาดก็สาดจริงๆไหมล่ะ ประชุมรัฐสภาเมื่อวาน 6 กรกฎาคม พิจารณาร่างพรบพรรคการเมืองวาระ2พอถึงมาตรา 23 ว่าด้วยจะหารร้อยหรือ 500 เท่านั้นแหละ 6 โมงเย็นตะวันร้อนๆแทนที่จะเย็น แต่ที่รัฐสภากลับร้อนชาระดับถึงจุดเดือด 100 องศาเซลเซียส ผมมัวไปทางโน้นทางนี้มานั่งหน้าจอช่อง 10 รัฐสภาก็ตอนหมอระวีนายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ที่โดกลางแดดเอาหาร 500 มาตั้งแต่ต้น กำลังสาธยายมนเรียกเนื้อเรียกปลา ฟังเหตุฟังผลบนฐานเจตนาสัดส่วนพึงมีของคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญ และการแยกธาตุให้ดูระหว่างหารร้อยกับหาร 500 แล้ว คุณหมอระวีเนี่ยมีมนต์ขลังแฮะ เพราะเท่าที่สังเกตผู้ต้องการเหตุผลประกอบการตัดสินใจให้ความสนใจฟังโดยสงบ มีแต่เพื่อไทยฝ่ายร้อยหารเท่านั้นเมื่อหมอระวีร่ายมนต์ผ่านยักษ์ผีสัมภเวสีที่สิงอยู่ในร่างสสกระโดดคว้าไมค์กรีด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 ใส่ทนไม่ได้ ทั้งประท้วงผู้อภิปรายทั้งประท้วงผู้ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาเรียกว่าขัดจังหวะทำลายมนต์ก่อนที่คนในรัฐสภาจะคล้อยตามหาร 500จะว่าไปแล้วคนเป็นหมอเนี่ยลองเอาจริงทางด้านไหนแล้วเป็นฉกาจฉกรรจ์ทุกด้านสมองคนมีเซลล์ประสาทอยู่ราวๆ 100,000 ล้านเซลล์ แต่พวกหมอคงมากกว่าแน่ๆ เพราะเท่าที่สังเกตหมอที่เข้ามาในวงการเมืองไม่ใช่แค่สมองอัจฉริยะเท่านั้นยังมีศิลปะในการอธิบายความโน้มน้าวคนได้เก่ง หลักแน่นอีกต่างหาก อย่างที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยสงวนความเห็นในเรื่องนี้ไว้คือไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เอาหารร้อยและลุกขึ้นมาอธิบายว่าหาร 500เป็นสูตรคำนวณที่ถูกต้องแต่ละท่านเป็นหมอทั้งนั้น นอกจากหมอระวีแล้วยังมีพลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยเครืองามสวในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ท่านแจงได้ครบเครื่องหนักแน่นทั้งเรื่องกฎหมายและเรื่องเหตุผลน่าใคร่ครวญ แล้วยังมีนายแพทย์กิติวสีนนท์อีกเรียกว่าฟังแต่ละหมอแล้วทั้งรัฐสภายกเว้นเพื่อไทยแทบจะยกมือเอาหาร500เดียวนั้นเลย ชลน่านนั่นก็เถอะ ในความเป็นหมอก็พูดเก่งหลักแน่น แต่ขึ้นอยู่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนเท่านั้นเผอิญตอนนี้อยู่ฝั่งหารร้อยท่านก็แน่นในหลักร้อย นอกจากท่านเก่งทุกด้านแล้วกระทั่งการโค้งคำนับหัวหน้าครอบครัวใหญ่ท่านชลน่านก็โค้งได้เก่งหัวแทบจรดพื้นสวยงามเป็นต้นแบบหัวหน้าพรรคระดับเด็กดีในครอบครัวได้เลย สรุปความแล้วจะ3 ทุ่มก็ยังทุ่มเถียงเกี่ยงร้อยเกี่ยง500กันอยู่ ดูท่าจะรอผลลงเอยเพื่อนำมาคุยไม่ทันแน่ ฉะนั้นก็ขอดุยดุยคุยเรื่อยเปื่อยเพื่อให้ไทยโพสต์ได้พิมพ์ทันเวลาส่วนหวยสูตรคำนวณจะออกร้อยหรือ500เช้าวันนี้7 กรกฎาคมท่านก็คงรู้กันแล้ว เพราะยุคนี้ข่าวสารดิจิตอลออนไลน์ไวยิ่งกว่าโทรจิต ที่ขำก็คือ ฝ่ายกรรมาธิการระหว่างเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อยแปรยติเป็นร่างเข้ารัฐสภาในวาระสองเรียบร้อยมาด้วยกัน แล้วมาถกเถียงขัดแย้งกันเองกลางรัฐสภา ฝ่ายพรรครัฐบาลที่ว่าพลิกจะเอาหาร500แต่นายไพบูลย์นิติตะวันพลังประชารัฐนายนิกรจำนงชาติไทยพัฒนากระทั่งประชาธิปัตย์ขึ้นมาบอกเห็นด้วยหาร100ส่วนเพื่อไทยฝ่ายค้านนั่นไม่ต้องพูดถึงดูจากอาการแล้วผิดจากหาร100ถ้าเผาได้เหมือนปี53คงจะเผารัฐสภาไปเลยพี่น้องแง่แง่ สรุปทั้งสสและสวมีทั้งฝ่ายร้อยและฝ่าย500แต่ไม่ว่าจะออกฝ่ายไหนเจ๊งหรือเจ้า ล้านเปอร์เซ็นต์ไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความตามตัวบทกฎหมายเพราะว่ากันตรงๆมันเหยที่พรรคอยากแก้รัฐธรรมนูญกันเอง มุ่งจะแก้กันจากบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบสสเขต400ปาร์ตี้ลิสต์100อย่างเดียว ถ้าจำกันได้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอเข้าสภาตอนนั้นมี13ฉบับทั้งของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ที่ประชุมรัฐสภารับหลักการฉบับเดียว คือร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 83 มาตรา 91 ที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นผู้เสนอ ขอแค่นั้นก็ได้แค่นั้น คือขอสส500เป็นสสเขต400เป็นปาร์ตี้ลิสต์100ก็แก้จากมาตรา 83 ได้ไปตามนั้น ส่วนมาตรา 91 ว่าด้วยการคำนวณหาสสปาร์ตี้ลิสต์แต่ละพรรคการเมืองจากเดิมที่แก้ใหม่ประกาศใช้เรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่ 7 พฤศจิกายน 64 มีความว่า การคำนวณสัดส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งตามบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง ที่จะได้รับเลือกตั้ง ให้นำคะแนนที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับการเลือกตั้งมารวมกันทั้งประเทศแล้วคำนวณเพื่อแบ่งจำนวนผู้ที่จะได้รับเลือกของแต่ละพรรคการเมืองเป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์กันโดยตรงกับจำนวนคะแนนรวมข้างต้น โดยให้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งมีรายชื่อในบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง ได้รับเลือกตามเกณฑ์คะแนนที่คำนวณได้เรียงตามลำดับหมายเลขในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองนั้น หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ การออกเสียงลงคะแนนการนับคะแนนการรวมคะแนนการประกาศผลการเลือกตั้งและการอื่นที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ไม่ได้ระบุนี่ว่าให้หาร100หรือหาร500บอกเพียงว่าให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็พรป.พรรคการเมืองที่ร่างกันเองถกกันเองแปรยติกันเองลงท้ายก็มาฟัดกันเองเลือดสาดกลางรัฐสภาว่าจะ100หรือ500นี่ไงล่ะ พูดกันตรงๆสสห่วยแตกเอง ไม่สมกับที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเลยก็ไม่รู้หรือว่าอันรัฐธรรมนูญนั้นแต่ละมาตรามีความเชื่อมโยงกันไปในหลายๆมาตรายิ่งโดยเฉพาะเรื่องเลือกตั้งเรื่องสัดส่วนพึงมีอะไรเหล่านี้รากมันระโยงระยางไปถึงอีกนับสิบสิบมาตราจนไปถึงกฎหมายลูก แต่ขอแก้กันแค่มาตรา 83 86 และ 91 ก็รู้อยู่แล้วเรื่องกฎหมายมันดิ้นได้หลายตลบยิ่งกว่าหมอนข้างมีชีวิต เมื่อแก้ไม่รัดกุมไม่ครอบคลุมเป็นกรอบไว้มันก็ดิ้นได้ตอนกฎหมายลูกนี่แหละ ว่าไปอีกทีรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยเหมือนรัฐธรรมนูญลงยันต์มันอาถรรพ์แก้ไปแก้มาสุดท้ายไปตายตอนจบที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยกันทั้งสองฝ่าย คือ100ก็ผิด500ก็ไม่ถูกกฎหมายลูกฉบับนี้ก็แท้ง เห็นตอนใกล้4 ทุ่มสมาชิกรัฐสภาจำนวน577ท่านลงมติเป็นว่า ในมาตรา 23 นี้เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เอา100หารจำนวน160เสียง ไม่เห็นด้วยคือเห็นด้วยกับเสียงข้างน้อยที่เอา500หารจำนวน392เสียง งดออกเสียง23ไม่ลงคะแนน2ก็เป็นนั้นว่าในขั้นตอนนี้เสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยกับญัตติของหมอระวีที่เอาหาร500เป็นหลัก และสรุปลงท้ายญัตติหมอระวีชนะ ที่ประชุมรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่ 354 เสียงในจำนวนที่ประชุม 577 คน เห็นด้วยกับหาร 500 สวัสดี คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ